ขออนุญาตเปิดการสัมมนาโครงการพัฒนาสัมพันธ์ครูเพชรในตมนะครับ เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายความมั่นคงกรมน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ จันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียง
ก็คือครูระพีเนี่ยจะมีหน้าที่ฝังให้นักเรียนรักชาติ การมาพบปะกันในวันนี้นะคะทำให้เราเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทำให้กอรมนจังหวัดซึ่งไม่เคยทราบว่าครูในจังหวัดของตนเองซึ่งเป็นครูเพชรในตมเนี่ยมีใครบ้างทำให้ทางกอรมนจังหวัดได้ทราบค่ะแล้วก็มีการตั้งเครือข่ายที่จะติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันซึ่งเราขาด ขาดหายจากการติดต่อกันมานานการมาเจอกันในวันนี้นะคะเราได้ตั้งเครือข่ายในจังหวัดของเราด้วยกันเองซึ่งเราจะคอนแทคกันในเรื่องต่างๆค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะที่น้องๆรุ่นใหม่ๆนะคะที่ไม่ได้ผ่านประสบการณ์เรื่องราวที่น่าระทึก แบบรุ่นพี่นะคะซึ่งพี่ก็ทำงานมาเป็นเวลา ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยก็จะพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะต้องต่อสู้แต่ว่าน้องๆในยุคปัจจุบันจะต้องต่อสู้กับการที่จะสั่งสอนนักเรียนให้ รู้จักเสพสื่อสังคม ของในโลกดิจิตอลอย่างถูกต้องแล้วก็สร้างสรรค์นะคะ ค่ะซึ่งก็เป็นยุคที่ต่างกันระหว่างรุ่นพี่เพชรในตมซึ่งทำงานมาเป็นเวลานานนะคะก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในรุ่น น้องๆซึ่งเป็นรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งจะต้องพบเจอกับนักเรียน ที่อยู่กับเทคโนโลยีดิจิตอลแล้วก็ครูรุ่นเก่าก็ต้องอยู่ให้ได้กับโลกของยุคของเทคโนโลยีดิจิตอลที่ สอดแทรกแฝงเข้ามาในการดำรงชีวิต ซึ่ง น่ากลัวอยู่นะคะ
ไม่ว่าโรงเรียนจะจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดึงดูดสถาบันครอบครัวเข้ามาในการจัดกิจกรรม
ทัศนคติที่ดีก่อเกิดได้ เริ่มที่ใดเริ่มที่ใจไม่หน่ายหนี เริ่มที่ตนจบที่ใจไม่ย่ำยี เป็นคนดีเป็นแบบอย่างชี้นำทาง เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เพาะต้นกล้าและเสริมสร้างผ่านวิถี เรียนรู้ได้คิดได้สื่อวจี ด้วยครูดีครูเพชรร่วมกับกอรมนค่ะ
เนื่องจากปีโควิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการรวมกลุ่มของครูเพชรในตมนะครับ แล้วก็ ของมวลชนกรมนนะครับ ก็ได้มาทำความเข้าใจได้มาทำความรู้จักกัน แล้วก็ได้มาสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ได้เกิดเป็นเครือข่ายได้มาพบปะกันนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ควรสืบสานต่อไปให้มีทุกๆปีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณครูทุกท่านครับ
หายง่วงแล้วนะครับ
กลับไปนั่งได้เลยครับ